มาลีโซเจียตานะคะ ซึ่งก็คือพลโทของเขมรนั่นเองนะคะ ตอนนี้ ออกมาอ้อนวอนแล้วนะคะ กับชาวเน็ตไทยแล้วก็สื่อไทยนะคะ ให้หยุด แชร์ภาพนะคะที่หลุดนะคะกับฮุนเซนนั่นเองนะคะ ถือได้ว่า จนมุมแล้วนั่นเองนะคะค่ะเท่าที่เห็นผ่านมานะคะ ก็จะเห็นภาพในโซเชียลนะคะว่อนเน็ตไปเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาพออกมาหลากหลายชุดนะคะ มีทั้งที่เป็นชุดฮุนเซนนะคะ มีการหอมแก้มนะคะกับมาลีด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีที่ในส่วนของห้องสีชมพูนั่นเองนะคะ ซึ่งภาพก็ จะเหมือนชัดมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านคิดว่ามันเป็นภาพจริงหรือว่าใช้ AI นะคะ ซึ่งเท่าที่ส่องเท่าที่มองดูนะคะ ภาพรู้สึกว่าภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ ถ้าเป็นปกติแล้วนะคะ ถ้าทำมาจาก AI นะคะ เท่าที่มีหลายคนทำมานะคะ เขาก็จะทำมาจาก คำสั่งพร้อมนั่นเองนะคะ ซึ่งคำสั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่สามารถทำให้มันเหมือนกับเจนกว่านี้นะคะ แต่ทำไมภาพที่ปล่อยออกมานะคะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนภาพจริงหรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์กันมานะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เห็นแล้วนะคะ คิดว่าเป็น AI หรือว่าเป็นภาพจริงๆเลยนะคะ อาจจะหลุดออกมานะคะ ชาวเน็ตบางท่านก็บอกว่า ถ้าไม่มีมูลนะคะ หมาก็จะไม่ขี้นั่นเองนะคะ หมายถึงว่าถ้าไม่มีควันก็ไม่มีไฟนั่นเองนะคะ ทุกๆท่านเห็นว่าอย่างไรกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ หลังจากมาลีนะคะพลโทเขมรนะคะ แต่ก่อนนะคะก็รู้สึกว่าจะ พูดนะคะ ออกมาพูดในเชิงลักษณะปากแซบมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาพูดนะคะ ตั้งแต่เรื่องราวก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะที่บอกว่านะคะ คนไทยเนี่ยไร้น้ำใจนะคะ แล้วก็คนไทยเนี่ยจะไร้มนุษยธรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับการนะคะ ส่งทหารของกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรนะคะ ที่บาดเจ็บนะคะ แล้วก็มา ส่งมารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทยนั่นเองนะคะ เหมือนเขาจะเรียกชาวไทยนะคะ เรียกไทยว่าเสียมนะคะ ตอนนี้นะคะ มาลีนะคะก็ออกมาพูดถึงนะคะว่าภาพที่หลุดออกมานะคะ หลากหลายชุดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาของเธอนะคะสำหรับในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ หลังจากภาพชุดแรกที่ออกไปนะคะ ชาวเน็ตไทยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด รัวๆกันเลยนะคะ แล้วก็ส่งต่อๆกันไปนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นการรวมนะคะ พลังนะคะมหาศาลนะคะของชาวเน็ตไทยนะนี่แหละค่ะคนไทยนะคะที่เขาบอกว่าไทยนี้รักสงบนะคะแต่ถึงรบไม่ขาดนะคะ คนไทยก็จะมารวมกันนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องการนะคะให้สำเร็จให้ได้นะคะซึ่งก็ตอนนี้นะคะถ้าภาพชุดที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งไปนะคะตอนนี้น่าจะว่อนเน็ตโซเชียลกันไปทั้งหมดเลยนะคะซึ่งเมื่อชาวเขมรเห็นแล้วนะคะเขาก็เกิดอาการที่จะเชื่อแล้วก็คล้อยตามนะคะว่ามันมีมูลจริงๆนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้เกิดความวุ่นวาย นะคะต่อการดำเนินชีวิตของมาลีนั่นเองนะคะค่ะพอถึงตรงนี้แล้วนะคะรู้สึกว่ามาลีนะคะก็จนมุมนะคะก็เลยออกมาพูดนะคะในลักษณะนะคะอ้อนวอนสื่อไทยนะคะแล้วก็ชาวเน็ตไทยนะคะสื่อโซเชียลไทยนั่นเองนะคะซึ่งก็ ขอร้องนะคะให้หยุดแชร์ภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพหลุดต่างๆนะคะซึ่งไม่มีที่อ้างอิงมานะคะแล้วก็ไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะคะก็เลยขอร้องนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นลักษณะคอนทราสต์กันเลยนะคะสมาลีเนี่ยออกมาพูดถึงชาวไทยนะคะในลักษณะที่บอกว่านะคะไร้ น้ำใจนะคะไร้มนุษยธรรมนะคะแล้วก็จะขอส่งนะคะ ชาวกัมพูชานะคะซึ่งเป็นทหารชาวกัมพูชาซึ่งมีอาการบาดเจ็บต่างๆนะคะแล้วก็ส่งมาขอทำการรักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทยนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะตรรกะนี่คือป่วยกันมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าคุณนะคะ คุณทั้งหลายนะคะโจมตีทางโรงพยาบาลในประเทศไทยเราก่อนนะคะแล้วก็มีการโจมตีนะคะยิงปั๊มน้ำมันแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งนะคะสำหรับการโจมตีพลเรือนนั่นเองนะคะซึ่ง เมื่อคุณโจมตีแบบนี้แล้วนะคะคิดว่านะคะไม่ น่าที่จะ นำในส่วนของคนที่ทำร้ายคนไทยนะคะมา ให้การรักษานะคะซึ่งตรงนี้นะคะ ถึงแม้จะขัดต่อหลักมนุษยธรรมนะคะแต่ถ้าคิดในความเป็นจริงแล้วนะคะคุณยิงโรงพยาบาลของเรานะคะคุณยังอยากนะคะที่จะส่งนะคะผู้ป่วยมารักษาที่นี่นะคะมันไม่มีใครที่ไหนทำกันนะคะมันเป็นสิ่งที่คอนทราสต์นะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นตรรกะป่วยมากๆเลยนะคะไม่มีใครทำกันเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะมีคลิปนะคะมาลีนะคะเป็นในส่วนของพูดเป็นภาษาไทยเลยนะคะคนไทยเนี่ยไร้น้ำใจนะคะไร้มนุษยธรรมนะคะขอส่งทหารเขมรนะคะทหารกัมพูชานะคะมารักษาที่ไทยแล้วก็ไทยเนี่ยไม่รับนะคะเสียมเนี่ยไร้น้ำใจมากๆเลยนะคะก็จะเป็นพูดในลักษณะนี้นั่นเองนะคะมาพูดได้ไม่กี่วันผ่านมานะคะสำหรับมาลีนะคะปากแซบๆเมื่อวันก่อนนะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาอ้อนวอนขอร้องคนไทยนะคะ น่าจะจนมุมแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้าก็ออกมาให้ข้อมูลบิดเบือนต่างๆมากมายเลยนะคะ ก็ว่าร้ายให้ไทยตลอดเวลามาเลยนะคะ ประณามคนไทยนะคะว่าไร้มนุษยธรรมไร้น้ำใจ ไม่คิดที่จะรับกองทัพเขมรนะคะมารักษาที่ไทยนะคะ ซึ่งเมื่อเราคิดในมุมกลับกันนะคะ ทุกๆท่านนะคะ คุณผู้ฟังนะคะลองคิดในมุมของการกลับกันนะคะว่าใครนะคะจะให้คุณมารักษานะคะ ลองคิดดูนะคะว่าโรงพยาบาลของประเทศไทยนะคะ คุณก็ได้โจมตีแล้วก็ได้ยิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไม่เว้นกระทั่งปั๊มน้ำมันนะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ คุณก็ยังยิงถล่มมานะคะ แต่พอพวกคุณนะคะบาดเจ็บ เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็จะส่งให้ส่งนะคะ ทหารนะคะเข้ามารักษาตรงนี้มันดูขัดแย้งกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าโรงพยาบาลนะคะ ที่ในไทยนะคะ ซึ่งได้ยิงถล่มไปนะคะ ก็จะทำให้โรงพยาบาลในไทยนะคะ รักษาไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องนำมาทำการรักษาทหารนะคะ ของไทยเรานะคะที่บาดเจ็บ หรือว่าพลเมืองของเรานะคะที่บาดเจ็บนะคะ เจ็บป่วยก่อนนะคะ ถึงจะ ไปรักษาของคนอื่นได้นั่นเองนะคะ แล้วลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรารับการรักษามานะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเกิด มารักษาแล้วก็หายนะคะ เกิดหายสนิทหายจากอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็กลับมาทำร้ายคนไทยอีกนะคะ ก็จะถือว่าไม่แฟร์กันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญลองคิดดูนะคะว่าถ้ารับเข้ามาจริงนะคะ บางคนอาจจะป่วยไม่จริงก็ได้นะคะ แล้วก็เอากลับมารักษาที่ไทยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไส้ศึกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสอดแนมนะคะ แล้วก็ทำไม่ดีไม่ร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของแพทย์พยาบาลนะคะ หรือว่าอาจจะทำลาย โจมตีประเทศไทยอีกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะคิดได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะทางนู้นนะคะเขาก็จะมีโรงพยาบาลของเขาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะ หน่วยสาธารณูปโภคของเขาเนี่ยค่ะก็จะไม่ดีสู้เราก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณบาดเจ็บที่ไหนนะคะ คุณก็ต้องไป รักษาตรงนั้นนะคะ ถ้าส่งมาที่นี่นะคะ ถือว่ามันเป็นตรรกะที่ป่วยมากๆเลยนะคะ ส่งมารักษาที่ไทยนะคะ ไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เราต้องตรึกตรองนะคะต้องคิดนิดนึงนะคะก่อนที่จะออกมาพูดก่อนที่จะออกมาส่ง มารักษานะคะที่ไทยนะคะแล้วซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังมีหลายๆฝ่ายนะคะออกมาให้เหตุผลกันต่างๆมากมายเลยนะคะมีทั้งแวดวงต่างๆนะคะออกมา หลากหลายวงการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงนะคะก็ออกมาพูดถึงนะคะหรือว่าพรรคการเมืองต่างๆนั่นเองนะคะหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะก็จะออกมาแสดงนะคะเหตุผลแสดงความคิดเห็นนะคะในส่วนของการที่จะรับการรักษาหรือไม่นะคะที่จะให้ทหารเขมรนะคะส่งตัวนะคะมารักษาที่ไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะคะก็จะเป็นหมอดิวนะคะประจำอยู่ที่โรงพยาบาลกันทรารักษ์นะคะ ซึ่งก็จะออกมาบอกว่า เป็นไวรัลเด็ดนะคะบอกว่านะคะหยุดยิงให้ได้จริงๆก่อนนะคะตอนนี้จะไม่มีโรงพยาบาลให้รักษาผู้ป่วยอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไวรัลนะคะที่เข้าไปดูในโซเชียลกันเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งหมอดิวนะคะก็จะเป็นหมอที่ประจำที่โรงพยาบาลกันทรารักษ์นะคะซึ่งก็ ให้เหตุผลแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆนะคะได้เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะก็ มีอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะก็จะเป็นที่โรงพยาบาลนะคะสรรพ สิทธิประสงค์นะคะซึ่งก็ได้ระบุว่านะคะรับงดเคสผู้ป่วยใหม่ของชาวกัมพูชานั่นเองนะคะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วัน 11 กรกฎาคมนะคะถึง 10 สิงหานะคะ 2568 นั่นเองนะคะนั้นนะคะก็ยังมีป่ากิ๊กอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งออกมา พูดนะคะถึงการส่งตัวนะคะชาวกัมพูชานะคะมารักษาที่ไทยนะคะเดือด มากๆเลยนะคะสำหรับวลีเด็ดนะคะของป๋ากิ๊กนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้โพสต์ในโซเชียลนั่นเองนะคะบอกว่านะคะต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะอาจจะมีคำสร้อยอยู่นะคะก็อาจจะเลี่ยงๆนิดนึงนะคะเขาป๋ากิ๊กก็บอกว่านะคะ มึงยิงโรงพยาบาลกรูนะคะแล้วมาขอให้กรูรักษาพวกมึงกรูไม่ให้ มึงคิดด้วยส้นจุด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 ข้างไหนเนี่ยนะคะกูงงนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ได้แชร์คลิปนะคะซึ่งเป็นร้องเพลงที่สื่อถึงเหตุการณ์ประทะชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองนะคะที่เกิดขึ้นว่าประเทศของเรานะคะเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะแล้วก็สูญเสียพลเมืองที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะนอกจากนั้นยังเขียนแคปชั่นนะคะสนั่นว่าฟังให้จบนะคะขอให้เพลงนี้บาดลึกเข้าไปในไทยทุกดวงและทุกคนที่เชื่อเขมรนะคะ ใครแต่งไม่รู้แต่ขอกราบงามๆ3ทีนายแน่มากนะคะก็หลายๆท่านนะคะก็แห่กันนะคะไปฟังเพลงนะคะว่าเพลงนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถเข้าไปฟังได้นะคะ น่าจะเป็นตัวแทนนะคะของความสูญเสียพลเมืองส่วนเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเหตุการณ์นะคะซึ่งหลายหน่วยงานหลากหลายที่นะคะซึ่งก็มาส่งความคิดเห็นแตกต่างกันมากมายนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะคะเม้นมาคุยมาบอกกันได้นะคะว่าคิดเห็นเป็นเช่นไรนะคะความคิดเห็นของทุกๆท่านนะคะก็มาบอกกันได้นะคะว่าคิดเห็นอย่างไรกันนะคะนี่นะคะคนไทยเนี่ยเวลารักกันก็คือรักกันจริงๆมากๆเลยนะคะดั่งคำที่ว่านะคะไทยนี่รักสงบนะคะแต่ถึงรบไม่ขาดนั่นเองนะคะนี้ก็มาวกถึงพูดถึงชาวเน็ตของคนไทยนะคะว่า พอเห็นรูปแรกนะคะมีการกดไลค์กดแชร์นะคะที่ฮุนเซนนะคะจุ๊บนะคะในส่วนของมาลีนะคะแล้วก็แชร์กันมานะคะนี่คือพลังแล้วก็ศักยภาพนะคะของชาวเน็ตไทยรวมพลังกันนะคะภูมิใจนะคะสำหรับความร่วมมือนะคะเป็นการป่วนนะคะซึ่งก็ทำให้มาลีนะคะก่อนเนี่ยปากแซบนะคะแล้วก็พูดเฉิดฉายพูดบิดเบือนนะคะแล้วก็ในที่สุดก็สู่การจนมุมนั่นเองนะจึงออกมาอ้อนวอนนะคะขอร้องชาวเน็ตไทยสื่อไทยนะคะรูปอันนี้นะคะไปร้อนระอุถึงโซเชียลที่กัมพูชาเลยนะคะทำให้ชาวเขมรต่างๆนะคะหันมาสนใจและที่นี่เขาเชื่อนะคะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะคุณทุกท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นอะไรนะคะลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะบางคนบอกว่าไม่มีควันไม่มีไฟนะคะไม่มีมูลหมาไม่ขี้นั่นเองนะคะคิดว่าเป็นอย่างไรนะคะน่าจะเห็นกันหลากหลายชุดเลยนะคะเนี่ยค่ะก็นำขึ้นมาให้ดูคร่าวๆนะคะหลากหลายชุดด้วยกันนะคะลองดูกันนะคะว่าเป็นเช่นไรนะคะก็แปลกดีนะคะเรื่องปั่นๆเรื่องพวกนี้นะคะคนทางเขมรเนี่ยเชื่อกันสนิทเลยนะคะ จึงเป็นเหตุนะคะเป็นผลกระทบให้มาลีนะคะเกิดผลกระทบนะคะต่อการดำรงการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะจากที่เคยปากแซบๆนะคะปากเจิดจรัสเป็นตัวมัมตัวแม่ตัวมันดามาก่อนนะคะตอนนี้กลายเป็นตัวอะไรสักอย่างแล้วนะคะซึ่งก็ออกมานะคะในส่วนของการขออ้อนวอนนะคะชาวเน็ตชาวไทยนะคะให้ยุตินะคะส่ง ภาพต่างๆนะคะออกสู่กันเพื่อให้ทั่วโลกได้รับชมนะคะหรือว่าแชร์กันไปนะคะก็ขอร้องขออ้อนวอนนะคะซึ่งอันนี้ก็เหมือนจะเป็นในเรื่องของผลกรรมเหมือนกันนะคะผลกรรมที่ทำมานะคะจะเห็นได้ว่าเราไม่ต้องทำอะไรนะคะใครทำอะไรไว้อย่างไรนะคะผลกรรมก็จะนำกลับมาทำให้เห็นผลนั่นเองนะคะก็จะเป็นนะคะในส่วนของเรื่องราวของมาลีมาลีมาลีนั่นเองนะคะทุกท่านก็ อาจจะเห็นในสื่อข่าวนะคะต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นข่าวที่ดังมากๆเลยนะคะ เราก็มาสรุปแล้วก็มาเติมประเด็นนะคะ วิเคราะห์นะคะให้กับทุกๆท่านฟังกันนะคะ ภาพนะคะเขาบอกว่าเป็นภาพจาก AI นะคะ แต่ว่าเท่าที่ลองไปส่องดูนะคะ บางภาพเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นการทำมาจาก AI นะคะ การเจนภาพนะคะ หรือว่าคำสั่งพร้อมต่างๆ เวลาภาพของ AI ออกมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าภาพมันจะชัดกว่านี้นะคะ ภาพมันจะเป็นสีสันสดใสนะคะ สีชัดออกชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่ามันทำขึ้นมาจาก AI หรือว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางภาพมันรู้สึกว่ามัน มัวมัวนะคะ ไม่ชัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นจริงหรือไม่จริงยังไงนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เห็นเป็นอย่างไรก็เม้นมาคุยกันได้นั่นเองนะคะสำหรับภาพที่หลุดออกมานะคะ ระหว่างฮุนเซนกับมาลีนะคะ หมายถึงว่าถ้าเขาเชื่อนะคะ ก็จะทำให้มาลีนะคะ เกิดความวุ่นวายในชีวิตได้นะคะ เพราะว่าทางนู้นรู้สึกว่ากฎหมายเขาจะเข้มงวดมากๆเลยนะคะ ในกรณีเรื่องราวของการที่มีการนอกใจมีอะไรกันยังไงนะคะกรณีนะคะก็ผลกรรมนำพาสะท้อนกลับไปหาเธอแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็ลองไปพูดคุยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นนะคะเล่ากระแสนะคะจาก Lookhnon นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ เป็นอย่างไรกันนะคะ ก็กลับมาพบกับเรื่องเล่ากระแสนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะว่าจะนำกระแสอะไรนะคะ มาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะสำหรับในนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ